สามซ่าเนี่ยสามซ่าเนี่ย นายจ๊อดดัมซิ่ง เพจด้วยเพจ ครับผม โอ้ฮ้อน ใส่เกลือพี่มากครับพี่น้องฮ้อน นะครับต่อครับเรียบร้อยแล้ว หรือเปล่า เรียบร้อยอีหลีครับผม ไปละ นี่ นี่ วิกเตอร์ครับ โอ้ยวิกเตอร์ เอฟ เอฟ สอง พี ห้อยเสือเขามีเสือวันนี้วะ แต่ยโสหรือเปล่าครับป้ายยโส เกสามารวย โอ้ห้อยข้างใต้มีคนนี้ เออร้อน ร้อนจัดเลย โอ้ฮ้อนเนี่ย สามซ่าเนี่ยสามซ่าเนี่ย นายจ๊อดดัมซิ่ง เพจด้วยเพจ ครับผม ครับผม ไปแล้วครับผม <laughs> สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนครับผม สวัสดีครับ